ท่านธรรมยังปุตตะสะภะคะวะโตปุพาภาคณาการังกะโรมาเสนะโม阿ตัสสะภะคะวะโตอนอบน้อมแดบผู้มีพระพาเจ้าพระองค์นั้นพระคะวะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลาจากกิเลสาสามวาสามโสดาสดาสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองน,นาโสตาสาปกคาวโตุขอโนอกน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเจ้า ใจจากกิเลสสามมาสามโคตะตาราชรูชอบได้โดยพระองค์เองนโมอัตสาปากาวโตอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาราตต ซึ่งเป็นผู้ไปจากกิเลสสัมมาสามภูธาจาสรูุชอบได้โดยเท่ามิ